สวรรค์บ้านนาสวรรค์บ้านนอก มันบ่ได้เกิดขึ้นง่ายๆดอกครับ มันสิเกิดขึ้นได้กับคนที่ขยันบากบั่นพอเพียงเท่านั้นล่ะ แต่ถ้าติดหรูหรา บ้านนอกเฮาเป็นสวรรค์ให้เจ้าบ่ได้ดอกครับ ข้อยฮู้อยู่ว่าหลายคนอยากเมือบ้าน อยากกลับมาอยู่ในถิ่นฐานบ้านเกิด อยากอยู่ในบ้าน วิถีความทรงจำเก่าๆของเจ้าของ แค่เสียงพิณเสียงแคนภาพทุ่งไร่ทุ่งนาก็คิดฮอดบ้าน ชีวิตคนบ้านนอกมันบ่ได้สวยหรูดอกครับ มันมีภาระหน้าที่ มีสุข ทุกข์คือการอยู่ห่างบ้านนั่นละ แตกต่างก็แค่เขาได้อยู่กับบ้าน หากินกับบ้าน บ่ได้ต้องเร่งรีบอิหยังมากมาย ชีวิตบ่ได้ฟ้าวปานนั้น สวรรค์บ้านนอก มันบ่แม่นแค่เห็นรูปหรือคลิป แล้วบอกว่ามันคือสวรรค์เด้ครับ เพราะมันซ่อนความเมื่อย ความทุ่มเท บากบั่น ความทุกข์ รอยน้ำตา ไว้ซุฤดูกาลนั่นล่ะครับ บ่แม่นสรวงสวรรค์อิหยังดอก ซุคนมีปัญหาแตกต่างกันไป ค่อยๆแก้ ค่อยๆสู้กันไป แต่ละมื้อ แต่ละเว็น โลกของทุนนิยมมันกำลังสิพรากสวรรค์บ้านนาไปจากหมู่เฮาไทบ้าน เงินนี่แหละครับสิเป็นตัวเปลี่ยนคำว่าบ้านในวัยเด็กของเฮา ให้ผู้คนเปลี่ยนวิถี ค่านิยมเก่าๆที่อีพ่ออีแม่สร้าง สิเฮ็ดอิหยังก็ต้องใช้เงิน ถ้าบ้านเฮา เมืองเฮา ยังพึ่งพาระบบปลาใหญ่กินปลาน้อย ไทบ้านที่เป็นปลาน้อยก็ยังต้องพึ่งพาปลาใหญ่ปีแล้วปีเล่า แต่สิ่งที่หลายคนฝันคือการสร้างสวรรค์บ้านนอกขึ้นมาด้วยตัวเองครับ มันบ่แม่นสร้างกันแค่ปรับเปลี่ยนอาชีพ กลับมาพึ่งพาวิถีผืนบ้านเฮาเด้ครับ เพราะถ้าเกิดจากความสุขอีหลี ต้องถามเจ้าของดีๆ สุขส่ำใด ฝืนบ่ หรืออยู่เพราะความจำเป็นของชีวิตเท่านั้น อย่างที่เคยบอกล่ะครับ คนเฮาหนีออกจากบ้าน เพื่อหาทางกลับบ้าน คนที่กำลังอ่านอวยคืนบ้านเมือบ้านบ่แม่นน้อยๆ แต่ถ้าบ่มีเงินก็กลับมาอยู่บ้านยากอีกละ มันบ่แม่นเป็นหนี้เป็นสินแล้วกลับมาอยู่บ้าน หากินแบบรายได้น้อยๆได้เด้ครับ เห็นบ่ครับ เงินก็สำคัญ ที่เฮ็ดให้คำว่าสวรรค์บ้านนอก สวรรค์บ้านนาเปลี่ยนไป หลายคนอาจเข้าใจ หรือบางคนอาจบ่เข้าใจ สิ่งที่เว้าไป มันคือความจริงของชีวิตครับ เฮาคืนเมือบ้านได้ตลอดล่ะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเฮากลับมาในสถานการณ์ใด มีเงิน มีหนี้กลับมาบ่ ถ้ามีหนี้เจ้าต้องขยันเฮ็ดขยันสร้าง ถึงจะมีความสุขในบ้านนอกคอกนา แต่ถ้ายิ่งสร้างหนี้บ่สร้างรายได้ มื้อหนึ่งเจ้าก็สิได้พ้อกับคำว่านรกบ้านนา สุขที่แท้จริงคือสุขกับคำว่าพอครับ อยู่แบบเรียบง่าย มีน้อยใช้น้อย อย่าแล่นตามทุนตามเงิน ตามค่านิยมแบบใหม่หลายเกินไป อย่าอยากมีอยากได้หลายเกินไป ถ้าความฝันมันใหญ่เกินโต มันก็ทุกข์ได้คือกันล่ะครับ สุดท้าย สวรรค์บ้านนอก จริงๆบ่อยู่ในแค่ภาพดอกครับ มันคือความรู้สึกลึกๆของเฮา ถามเจ้าของมีความสุขแท้บ่ ถ้ามี นั่นล่ะ สวรรค์บ้านนอกของแท้